สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้เราก็จะมาพบกันในวันอังคารที่เท่าไหร่แล้วคะลูก วันอังคารที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อในหน่วยของบ้านแสนสุขนั่นเอง บ้านแสนสุขวันนี้ครูโอจะพาเด็กๆไปดูพื้นที่และบริเวณรอบๆบ้าน ก่อนที่เราจะไปเรียนเด็กๆจำเพลงที่ครูโอสอนได้ไหมคะ อ่า ที่เราเปิดคลิปเพลงบ้านของเราใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ วันนี้ครูโอมีนิทาน เรื่อง บ้านฉันต้านโควิด สิบเก้า อ่า บ้านนี้เขาทำอะไรคะ ถึงต้านโควิด สิบเก้า ได้ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ
บ้านฉันต้านโควิด สิบเก้า เจ้าแมวหูกาง ทายสิ บ้านฉันอยู่ไหน กระรอกฟันสวย ทายสิ บ้านฉันอยู่ไหน กระต่ายหูยาว ทายสิ บ้านฉันอยู่ไหน ฮัดชิว นี่ตัวอะไร ใครรู้บ้างไหม บ้านมันอยู่ไหน ตัวฉันนั่นคือไวรัส ชอบนักคนไม่ใส่ใจ ละอองจากการไอ ยานพาหนะไปไวพาฉันกระจัดกระจาย ฮัดชิว รีบรี่เร็วไว เข้าบ้านหลังใหม่ไปกันพวกเรา เดี๋ยวก่อน ขอโทษที บ้านใหม่หลังนี้ ห้ามเข้าห้ามเข้า บ้านฉันนั้นใส่ใจ มีกฎไว้ หนึ่งถึงเก้า ข้อหนึ่ง อากาศถ่ายเทดี มีแสงแดดส่องทั่วถึง ข้อสอง หน้ากากใส่ให้เป็น อย่าทำเล่นเรื่องจริงจัง ข้อสาม หยิบจับ นู่นนี่นั่น อย่าลืมกัน หมั่นล้างมือ ข้อสี่ อาหารก็สำคัญในหนึ่งวันครบห้าหมู่ ข้อห้า หมั่นเพียรออกกำลังโยกซ้ายขวาขยับไปมา ข้อหก ถึงคราวที่ออกไปพกเจลด้วยช่วยฆ่าเชื้อ ข้อเจ็ด รักษาระยะห่างเว้นที่ว่างจะปลอดภัย ข้อแปด เข้านอนตรงเวลาเมื่อตื่นมาเราแข็งแรง ข้อเก้า อยู่บ้านจะปลอดภัยออกไปไหนเมื่อจำเป็น บ้านนี้เข้าไม่ได้พวกเราไป หาบ้านใหม่ คอยจ้องบ้านประมาทมีโอกาสรีบเข้าไป ทุกบ้านใส่หน้ากากเชื้อประหลาดเข้าไม่ได้ ไปไปไปให้ไกลไปไกลไกลจากพวกเรา
ค่ะ เราฟังนิทานไปแล้วนะคะ เด็กๆเด็กๆก็ต้องปฏิบัติให้ได้นะคะ เราจะได้ ห่างไกลโควิดกันนะคะอ่ะเรามาต่อคำคล้องจองของเราค่ะ ต่อจากเมื่อวาน ใครไปซ้อมมาแล้วบ้าง <laughs> จำจำเนื้อได้ยังคะอ่ะเดี๋ยวเรามาท่องค่ะมือมาเลยลูกอ่าเด็กเอ๋ย เด็กดี หนูพร้อมแล้ว ชูมือขึ้นค่ะ เด็กเอ๋ย เด็กดี พร้อมแล้ว ขอมือค่ะ <laughs> เก่งมากเลยอ่ะมา อ่ะ มาท่าแรกเลยค่ะท่าแรกของเราอ่าเอามือทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะชนกันแบบนี้แล้วพูดว่า <laughs> มีคนพูดได้ไหมคะ จำได้ไหมนี่คือบ้าน พูดไปพร้อมกับครูโอเลยนะลูกนะ นี่คือบ้าน อ่าท่าต่อไปนะคะ นี่คือหลังคา เก่งมากลูกเปิดทำยังไงคะ เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินทำไงลูก เดินเข้าไปข้างใน ลง เห็นคนไต่บันได ทำไงคะ แง้มประตูเข้าไป เห็นคน สวัสดีอ่า อีกรอบนะคะ มา มือชนกัน นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย มือ เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่า เราก็จะมาพูดถึงพื้นที่และบริเวณบ้านหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านของเรานะคะ แต่ละบ้านก็จะมีพื้นที่ที่แตกต่างกัน แตกต่างนะคะ บางบ้านอาจจะมีพื้นที่เล็ก บางบ้านอาจจะมีพื้นที่กว้าง พอที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นได้ เช่น บางบ้านจะมีสนามหญ้าหน้าบ้าน มีต้นไม้ ดอกไม้ มีรั้วกั้นบ้าน เพื่อความปลอดภัย มีบริเวณมีรั้วกั้นนี่เด็กก็จะปลอดภัยนิดนึง เผื่อบางคนนะคะ อย่างเช่น ถ้าบ้านอยู่ริมถนนแล้วไม่มีบริเวณรั้วบ้านนะคะ ถ้าเด็กๆออกมาวิ่งเล่นอันตรายไหมคะ อันตรายนะ อันนี้คือเรื่องเล่าที่ครูโอประสบการณ์จริงเลยนะลูก ครูโอขับรถไปเส้นถนนนะ บนถนนนะคะลูก ครูโอเจอเด็กๆกลุ่มนึงกำลังวิ่งเล่นอยู่ริมถนนเลย และขณะที่กำลังวิ่งเล่นอยู่นั้นเองที่ฟุตบาทค่ะ มีน้องคนหนึ่งวิ่งพลาด แล้วก็หล่นมาที่ ฟุตบาทค่ะ หล่นลงมาที่ถนนเลย อยู่บนฟุตบาทแล้วหล่นมาที่ถนนเลย ครูโอตกใจมากดีว่าครูโอขับไปไม่เร็ว ครูโอก็ ตกใจปุ๊บพอเห็นน้องหล่นลงมาปุ๊บ ครูโอก็รีบตีขวาออกดีว่ารถไม่มีตามหลังมา เพราะว่าเบรกไม่ทันแล้วระยะกระชั้นชิดมากก็ตกใจแล้วก็น้องก็ได้แค่เอ่อรับบาดเจ็บไม่เยอะเล็กน้อย แต่สิ่งที่ตามมาคือ น้อง บาดเจ็บใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นเลยว่าน้องหล่นลงมาจากฟุตบาทลงมาที่พื้นถนน แล้วก็น้องก็ขึ้นไปเล่นต่อ นั่นคือโชคดีของน้อง แต่ถ้าไม่โชคดีล่ะคะลูก ถ้าวันนั้นน้องหล่นลงมา แล้วมีรถวิ่งมาพอดีจะเกิดอะไรขึ้นคะลูก โอ้ อันตรายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ริมถนนต้องคอยระมัดระวังเรื่องรถนะคะ ส่วนบ้านใครที่อยู่ริมน้ำ ใกล้น้ำ เด็กๆไปเล่นน้ำหรือไปนั่งริมน้ำเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะลูก ถ้าเกิดเราพลาดพลัดตกคลองตกแม่น้ำไป เราถึงขั้นเลยคะ เสียชีวิตได้เพราะเราบางคนยังว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะไปเล่นริมน้ำหรืออยากไปดูแม่น้ำต้องไปกับใครคะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปกับผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ อย่าไปนั่งเล่นคนเดียวเพราะเด็กๆอาจพลาดพลัดตกน้ำไปอันตรายนะคะลูก อ่า เดี๋ยวเราไปดูบริเวณบ้านที่มีสนามหญ้ากันนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นรูปสนามหญ้านะคะ เป็นไงคะ เด็กเห็นหญ้าไหมคะ เขียวขจี เนียนเรียบเป็นแผ่นเดียวกันเลย น่าวิ่งเล่นไหมคะ อ่า น่าวิ่งเล่น บางบ้านนะคะ ถ้าเรามีสนามหญ้า เราต้องทำอย่างไรคะ ใครรู้บ้าง ถ้าหญ้ามันสูงยาวขึ้นมา เราจะต้องคอยตัดหญ้าให้เรียบเตียนเหมือนในรูปที่ครูโอเอามาให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าหญ้าขึ้นยาวสูงรกรุงรังแล้ว ก็อาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ เช่น ตัวอะไรคะ งู ตะขาบ หรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆที่สามารถทำอันตรายเราได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหมั่นดูแลตัดหญ้าให้เรียบเตียนเป็นที่สำหรับให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ ดีไหมคะ อ่า น่า น่าวิ่งเล่นถ้าเป็นแบบนี้เด็กๆอยากได้ไหมคะ <laughs> ตอนนี้สนามหญ้าที่โรงเรียนหญ้ากำลังขึ้นเขียวขจีเนียนเรียบเลยค่ะลูก เพราะคุณลุงติของเราเนี่ยแหละคอยตัดแต่งให้สวยงามอยู่เสมอเลยนะคะ รอเมื่อไหร่จะได้เปิดเทอมครูอยากเจอเด็กๆเด็กๆอยากเจอครูโอไหมคะ อ่า ครูโอก็อยากเจอเด็กๆสนาม อ่า เด็กเล่นตอนนี้พร้อมแล้วซ่อมแซมเรียบร้อยทาสีสวยงามเลย เดี๋ยววันหลังครูโอจะไปถ่ายรูปตรงสนามหญ้าแล้วก็สนามเด็กเล่นให้เด็กดูดีไหมคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ รูปต่อไป ค่ะ ต่อไปต้นไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ เด็กๆที่บ้านใครปลูกต้นอะไรบ้างเอ่ย อ่า ปลูกเพื่อความสดชื่นบริเวณบ้านของเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าต้นนั้นจะเป็นต้นไม้ที่สูงมากๆเลย ต้นเขาเรียกว่าต้นไม้ใหญ่ หรือต้นไม้ขนาดเล็ก อ่า อย่างบ้านครูโอเนี่ยจะปลูกต้นกล้วยกับต้นมะพร้าว แล้วบ้านเด็กๆปลูกต้นอะไรกันคะ อ่า บริเวณบ้านปลูกต้นอะไรกันบ้างเอ่ย ไหนใครปลูกผลไม้บ้าง เช่น อ่า มะม่วง กล้วย โอปลูก มะพร้าวก็ผลไม้ อ่า หรือไม้ให้ร่มเงา เช่นต้นอะไรนะ หางกระจงนะคะ จะให้ร่มเงามาก แล้วก็จะแผ่กิ่งเยอะมากเลย อ่า เห็นไหมคะ เราต้องมีการตกแต่งกิ่งให้ทำไมคะ ไม่ไปพาดกับสายไฟ เพราะว่าถ้าต้นไม้ใหญ่ ถ้าเด็กๆปลูกอยู่ริม อ่า ริม ริมรั้วนะคะ แล้วหน้าบ้านของเด็กมีเสาไฟ ถ้าบ้านใครมีต้นไม้สูง ต้องคอยตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าเวลาลมพัดแรงเนี่ยอันตรายจะเกิดได้ เพราะว่ากิ่งไม้มันอาจจะไปพาดที่เสาไฟและทำให้ไฟช็อตได้ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครปลูกต้นไม้ เราก็ต้องหมั่นตกแต่งกิ่งต้นไม้ของเราให้สวยงามอยู่เสมอนะคะ ไม่รกแล้วก็ไม่เกะกะด้วยนะคะ ต่อไปเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้อันนี้เราก็จะปลูกบริเวณบ้านของเราเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ เช่นที่รูปของครูโอนี่จะเป็นรูปตื่นสายนะคะ ซึ่งหาซื้อแล้วก็ปลูกได้ง่าย แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะคะ เด็กๆลองไปหาปลูกกันดูนะคะ เพื่อบ้านของเราจะได้ดูสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นมาเพราะต้นไม้ดอกเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ บ้านของเด็กปลูกต้นอะไรกันบ้างเอ่ยดอกไม้ อ่า ใครปลูกกุหลาบ ใครปลูกต้นมะลิ อ่า มะลิมีกลิ่นหอมไหมคะ กุหลาบก็มีกลิ่นหอม อ่า มีใครปลูกต้นดอกไม้ที่นอกเหนือจากที่ครูโอพูดไหมคะ อ่า ลองถ่ายรูปมาให้ครูโอดูได้นะ อ่า ดอกไม้เมื่อเวลาเราปลูกรอบๆบ้านนะคะ มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็ต้องหมั่นคอยรดน้ำให้มันออกดอก ถ้าเราปลูกแล้วเราไม่คอยดูแลมัน มันจะออกดอกไหมคะ ไม่ออกดอกแล้วมันก็จะตาย เพราะว่าต้นไม้ก็ต้องการน้ำนะคะ เพื่อให้ ต้นไม้งอกงามเจริญเติบโตค่ะ สุดท้ายคือ รั้วบ้านนะคะ รั้วบ้านเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ เพราะจะบอกถึงอาณาเขตและบริเวณบ้านของเรา และสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับเราว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าบ้านของเราได้ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเข้ามาบ้านของเรา เขาและยิ่งถ้าเข้ามาในยามวิกาลเด็กๆเคยดูข่าวไหมคะ อ่า ปีนเข้ารั้วบ้านคนอื่นเขา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เขาเรียกอะไรคะลูก ขโมย เพราะคนพวกนี้ชอบปีนรั้วบ้านคนอื่นเพื่อเข้ามาขโมยของหรือคิดไม่ดีกับเราแน่นอนเลย เพราะว่าเขาปีนรั้วบ้านเข้ามาใช่ไหมคะ ถ้าคนรู้จักกันเจอกันต้องยืนอยู่หน้าบ้านแล้วกดกริ่งหรือเรียกคนในบ้านให้ออกไปใช่ไหมคะ อ่า ถ้ามาแบบปีนรั้วนี่เขาเรียกอะไรคะ ให้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าบุกรุกน่าจะเป็นขโมยใช่ไหมคะลูก อ่า เพราะฉะนั้นบริเวณรั้วของบ้านของเราเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าใครมีบริเวณรั้วบ้านอย่างเช่นที่ครูโอเล่าตอนแรกจำได้ไหม ที่มีน้องกลุ่มหนึ่งเขาวิ่งเล่น ที่ริมถนนเพราะว่าบ้านเขาไม่มีรั้วค่ะ เขาก็วิ่งไปเล่นอันตรายอยู่ริมถนนพอรถมาใช่ไหมคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากให้รั้วบ้านของเราสวยงาม เราอาจจะปลูกพืชผักสวนครัวริมรั้วก็ได้ อาจจะเป็นถ้าเป็นเอ่อรั้วไม้ไผ่เราอาจจะปลูกอ่าตำลึงก็ได้ค่ะ ให้เขาเลื้อยที่ริมรั้วของเรา เราก็สามารถเก็บมารับประทานทำต้มจืดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ หรือบางคนบอกอ่ะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ หรือเป็นดอกไม้ที่ครูโอบอกเมื่อกี้เนี่ย อะไรคะ คุณนายตื่นสายมาไว้ริมรั้วก็ได้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับรั้วบ้านของเราค่ะ มาต่อการบ้านของเรานะคะ วันนี้การบ้านของเราครูโอให้รูปทรงสามเหลี่ยมไปนะคะ ให้เด็กๆเติมให้เป็นรูปบ้านของเราค่ะ บ้านของเราประกอบด้วยหลังคา ฝาผนัง ประตู ใช่ไหมคะ แล้วก็หน้าต่าง เด็กๆลองเติมนะคะ โดยใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อมาเป็นตัวบ้าน เติมหน้าต่าง เติมประตู แล้วบริเวณรอบๆบ้านเด็กๆอาจจะวาดรูปต้นไม้ หรือสัตว์เลี้ยงของเด็กๆต่อเติมได้นะคะ หรือรูปดอกไม้ข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะครูโอรอชมผลงานอยู่นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ